สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นชุดแรกนะครับของเย็นวันนี้ตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นนะครับงานของ ROTA นะครับตัวนี้เป็นงานของ ROTA นะนะครับตัวนี้เป็นล้อสเปคสี่รูหนึ่งร้อยนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับสี่รูร้อยก็คือเส้นผ่านศูนย์กลาง นะครับของรูน็อตนะครับฝั่งตรงข้ามกัน นะครับหนึ่งร้อยมิลหรือสิบเซนนะครับเขาเรียกสี่รูร้อย นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อที่งานถือว่าใช้ได้นะครับเป็นล้อมีงานมีเกรดนะครับถ้าเป็นล้อทั่วไปอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงตัวนี้ก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาระดับหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับเพจล้อ นะครับ อ่าตัวนี้
ฝั่งนี้
นะครับอ่าเป็นงาน ROTA นะครับเป็นงาน ROTA นะครับก็สิบเจ็ด นะครับ TITAN สิบเจ็ดนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ center bore ตัวนี้หรือ hub link นะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับอ่าสวยงาม นะครับล้อตัวนี้นะนะครับงาน ROTA นะครับสเปคสี่รูร้อยคุณก็สามารถใส่ได้กับรถสี่รูมาตรฐานทั่วไปนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ